วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของ skin รถเจ้าแจ็คกี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็นรถเด้งด้วยนะรถเด้งนี่คล้ายๆลูกชิ้นหมูป่ะโอเด้ง เติมเงิน199เพชรก็ได้รับไปเลยนะครับ199เพชรก็ประมาณ90บาท หน้าตาของรถเจ้าแจ็คกี้ก็ยังมาในโทนน้ำเงินแดงเหมือนกับสกาที่เพิ่งดูไปนะฮะบวกค่าสถานะด้วยค่าสถานะรถหรือค่าสถานะปืน เขียนผิดบอนี่ GM แม่สีสันแสบตาดีจริงๆรูปทรงมันเหมือนเจ้าแจ็คกี้แปลงร่างเป็นรถให้เราได้ขับกันนะครับค่าสถานะก็คือบวกความเร็วสูงสุด1ลดความเสียหาย1ลบการควบคุม1แปลว่าขับเร็วถึกแต่ควบคุมยากนะคันนี้ และตรงนี้อะไรกดดูเพิ่ม อ๋อมันอยู่ในคอลเลกชันด้วยเหรอ อันไหนเอ่ย อ๋ออยู่คู่กับไอหัวสับปะรดอันนี้เฮ้ยมีชุดแจ็คกี้ด้วยนี่หว่า นี่เปิดตัวมาอย่างเท่เป็นรถกระโดดมาแล้วยังไงครับ งอดูดเข้าแขนเฉย เฮ้ยเอฟเฟกต์เปิดตัวเท่ดีนะเนี่ยโอ้โหข้างหลังอย่างหลอน เป็นเจ้าแจ็คกี้เกาะติดด้านหลังนะครับส่วนอันนี้ชุดตัวผู้หญิงผู้หญิงก็จะดูเรียบๆกว่า สีสันเจ็บดีอ่ะน้ำเงินแดงนะครับคู่สีแบบว่ากระแทกตามาก มีรางวัล brand point ด้วยผมได้300แต้มได้ตั๋ว diamond ของรางวัลใหญ่เป็นอะไรเนี่ย beat skyboard น่าจะเป็น airboard นะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมกันนะครับ
Okay.
skin ชิ้นที่3ในซีรีส์เจ้าแจ็คกี้นะเราดูปืนไปแล้ว ice wall ไปแล้ววันนี้มาดูรถซิ่งกันบ้างนะครับมันจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยจ้า
Hantam mereka. Hantam mereka.
วันนี้เซต skill ที่ผมใส่มาเนี่ยจะเป็นเซตที่เอาไว้ขับรถโดยเฉพาะเลยนะครับก็คือมิชาเคลลี่โจตาทัศยะนะครับสังเกตว่าจะไม่ได้ใส่ลูน่ามานะคลิปที่แล้วเราจะใส่ลูน่ามาเพื่อให้สกายิงเร็วใช่ไหมแต่วันนี้ต้องถอดออกไม่งั้นตอนขับรถเนี่ยเราอาจจะโดนศัตรูเขาล็อกเป้ายิงได้นะครับ วันนี้เราตั้งใจจะไม่เน้นยิงอะวันนี้เน้นแว้น แต่ก่อนจะแว้นเนี่ยต้องตั้งหลักให้ได้ก่อน ลงกันที่เมืองพีคใหม่นะครับวันนี้รู้สึกคนลงพอสมควรนะเนี่ยเฮ้ยนี่ไงลงมาปุ๊บเจอรถปั๊บแต่ว่ายังไม่ขับนะเดี๋ยวผมขอเคลียร์คนแป๊บ เอ้า แจ็คกี้วันนี้มาก็ล่วงเลยนะ แจ็คกี้ตัวติงตัวติงตัวติงอะไรล่ะตัวจริงตัวจริงต้องล้มดังตึงไม่ใช่ตัวติงตัวติงล้มดังจึงตัวตึงล้มดังจริง ฟาร์มเก็บเหรียญแป๊บต้นเกมก็มีเรื่องให้ได้ใช้ตังค์เลยนะใช้ตังค์ซื้อของเหรอเปล่าใช้ตังค์ชุบเพื่อนนี่แหละ ซื้อแบบธรรมดาก่อนนะเงินไม่พอ400ลงมาฟาร์มเอาข้างล่างละกัน แล้วเมื่อกี้แก๊งไหนเขาไล่ยิงแจ็คกี้เนี่ยเสียงลั่นเมืองเลยไหนขอเคลียร์หน่อยดิ เก็บของเหรอน้องดาวตก ตกจริงไรจริง เฮ้ยซ้าย
Double kill.
ซ้ำเลยจ้าไม่ให้ชุบ
Triple kill.
Super kill แม็กซิมมายืนทำอะไรเนี่ยเด๋ออยู่กลางเมือง แก๊งน้อนๆวันนี้เดือดนะลงมาถึงซัดกันอย่างเดียวเลยของเขิงไม่ฟาร์ม ลงมาปุ๊บยิงปั๊บ จะโหดไปไหนครับพี่เพ่แถวนี้มันเถื่อนนะไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้สู้ผมไม่ได้ถ้าผมลงมาไม่เจอของนี่ผมวิ่งนะอยู่ทำไมล่ะ เฮ้ย มาไงสาว ปับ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  ติดโล่เหรอ
Kill.
ติดโล่ก็แตกได้นะโดนยิงอัด รอดยาก มันจะเป็นอมตะแค่แป๊บเดียวแล้วก็หลังจากนั้นจะเหลือแค่โล่ซึ่งโล่เนี่ยมันไม่ได้หนามากนะยิงอัดไปเรื่อยๆเนี่ยก็แตกเหมือนกันนะครับ
Okay.
เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม 52.2% เลยนะครับแต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง 47.8% เลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครแวะเข้ามารับชมบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ถึง10 ล้านซับไวๆนะครับ มาดูรถกันนะครับและนี่ก็คือ skin ใหม่รถสปอร์ตเจ้าแจ็คกี้ด้านหน้าก็จะเป็นตาสีแดงมียักษ์เขี้ยวยิงฟันส่วนด้านข้างเนี่ยจุดเด่นคือล้อสีแดงที่มันเป็นประกายแบบนี้นะครับแล้วก็ตรง body รถให้ความรู้สึกแบบเหมือนเราลงไปขับเจ้าแจ็คกี้อยู่อะส่วนด้านหลังจะเป็นหางมีหนามเฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยไดโนเสาร์หรือกระปอม แต่ก็เขียนว่ามันเป็น monster นะครับมาดูความแรงกันสักหน่อยนี่ขับลงเนินเลยงัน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  ลงเนินครับความเร็วพุ่งไปที่108 108เฮ้ยแรงนะลงเนิน108แต่ว่าทางตรงเนี่ยอยู่ประมาณ105 106นะฮะ แรงใช้ได้นะเนี่ยไหนขับขึ้นเนินดิ โอ้ขึ้นเนินอย่างอืด ขึ้นเนินไม่ค่อยจะแรงนะแรงส่งไม่พอ เฮ้ยมีเสียงเท้าข้างหลังเฮ้ยใจเย็นเพื่อนปล่อยไปก่อน เดี๋ยวเราตรงไปที่วงฟ้าก่อนนะครับวันนี้ต้องไปหาปืนสกา เราต้องเล่นคู่กับรถสปอร์ตมันจะได้เข้าคู่กันอุ้ยแอบเลี้ยวยากเหมือนกันนะเนี่ยรถมันปัด เฮ้ยมันแรงจริงคุณผู้ชมแต่ว่าควบคุมยากอย่างที่เขาบอกเลยนะฮะ ไปแจ็คกี้ช่วยกันตามหาปืน2คนไวกว่าคนเดียว โอ้แล้ววงบีบด้วย เราต้องหาปืนสกาให้เจอก่อนเข้าวงนะครับเพราะว่าถ้าหาไม่เจอเนี่ยมันจะไม่เฟี้ยวไงหรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวเฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมก็เอารถแจ็คกี้ชนคุณจนเลี้ยวว่ะ เด็กๆนะเขายังบอกแจ็คกี้นะเฟี้ยวจัดเย่ วงเริ่มเจ็บแล้วนะเนี่ยทำไมไม่ drop เลยครับปืนสกา ตอนเราจะเล่นเนี่ยรู้สึกหายากจังสงสัยผมต้องเปิดรับสมัครคนช่วยหาปืนแล้วเนี่ยเดี๋ยวรับสัก8คนเงินเดือน5 บาท วันๆไม่ต้องทำอะไรนะช่วยวิ่งหาปืนอย่างเดียวดีไหมไม่น่าดีหรอก เงินเดือน5 บาทตกวันเท่าไหร่เนี่ย รวยตายเอ๊ะไม่ drop เลยเหรอครับอะไรนะคลังแสงตรงนี้เอ้ยแจ็คกี้เจอปืนแล้วเว้ย mark ตรงไหนอ๋อตรงนู้นตรงข้างรถเลยนี่หว่าใช่ไหมแล้วเราไปวิ่งวนบ้านทำไมเนี่ย วิ่งมาทางซ้ายก็เจอแล้ว อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอเอ้าแล้ว mark ตรงนู้นโอ้ชีวิต มาได้แล้วปืนประจำตำแหน่ง วันนี้เราเล่นครบเซตเลยนะครับเดี๋ยวไปซื้อชิปอัปเกรดอีกอันก่อนมันต้องอัพขึ้นเวล3นี่พร้อมรบ ใส่จุกเก็บเสียงด้วยมันจะได้ไม่แสบหูปืนสกาของแท้เนี่ยยิงแล้วต้องแสบหูนะแสบมาทุกยุคสมัย GM ไม่คิดจะเปลี่ยนเสียงปืนเลยใช่ไหม เอกลักษณ์ของ freefire มาขึ้นมาแจ็คกี้ได้เวลาแว้น ตบไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเอียดนี่มี drift เล็กน้อยเฮ้ยมันควบคุมยากจริงๆนะเนี่ยเวลาเลี้ยวมันรู้สึกแบบว่า ปัดๆนะครับ คือคันนี้ผมว่ามันเหมาะกับเวลาขับทางตรงเวลาซิ่งๆฝ่ากระสุนอะไรแบบนี้นะตรงโจทย์เลยแต่ถ้าเราต้องการความคล่องตัวขับซิกแซกไปมาเนี่ยคันนี้ผมว่ามันยังไม่ค่อยโอเคนะครับมันแอบควบคุมยากอ่ะมีปัดๆเล็กน้อยอารมณ์เหมือนประมาณไอ้รถฟอร์มูล่าเลย เลี้ยวยากนิดนึง เนี่ยแต่เวลาทางตรงยาวๆซิ่งเพลินเลยนะครับดูความเร็วนี่ยืนพื้น106 107นะยกเว้นเวลาขึ้นเนิน อันนี้ skill มิชามันอาจจะทำให้รถขับเร็วขึ้นนิดนึงด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่อย่างน้อยก็ปลอดภัยขึ้นนะครับเวลาเราขับแบบเนี้ยไม่ต้องกลัวโดนศัตรูล็อกเป้าเลย เฮ้ยด้านหน้ามันมีใครชุบชีวิตแสงมันแยงตา แสงมันแยงตาเหลือเกิน <laughs> ร่วงไปหนึ่งเฮ้ยใครยิงอะไรข้างบน ยิงเรียกเหรอ ยิงเรียกเหรออัดกระปี้ สองคน สวย เฮ้ย สับยิง สับยิง หมดตี้ปักธงไฮไลท์โชว์ไปหนึ่งที มันต้องอย่างนี้ขี่มาทีถล่มทั้งเมือง แก๊งนอนๆเขากำลังชุบชีวิตกันอยู่นะแต่ว่าเมื่อกี้เขาก็อยู่4คนนี่หว่าแล้วเขาชุบใครอะ หรือว่าคนละตี้ แน่ๆเลยตรงนี้อาจจะตี้หนึ่งแล้วก็ตรงที่ชุบอีกตี้หนึ่ง2ตี้กำลังดูเชิงกันอยู่ไงไม่มีใครบวกใครส่วนผมขับแจ็คกี้มานี่ชนเลยชนมั่วเลย คันนี้มันต้องเล่นแบบสายบวกถึงจะมัน ขับออกตามล่าคนนะแจ็คกี้จอมเขมือบ เดี๋ยวเราลองขับตะเวนต่อไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย ด้านหน้า ใครเขามา วิ่งปาดหน้ารถ วิรอดเฉย ตีวงยูเทิร์นก่อน โอ้โหแล้วตีวงยากด้วยดิ วงเลี้ยวอย่างกว้างอะ นึกว่าขับรถ10 ล้อ ตีวงขึ้นเนินก่อน ปาดขวาเล็กน้อย ค่อยๆกระดึบ เมื่อกี้เขายิงจากบ้านนี้ใช่ไหม วนรอบบ้านก่อน รอบเป้า เฮ้ย มีคนตั้งไอวอลแจ็คกี้ด้วย ทางขวา โอ้ย เบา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 อย่ายิงรถ รถหายาก พังแล้วเดี๋ยวมันไม่มีขับ ดูทรงแล้วเขาไม่ลงแน่เลยอ่ะ เขาจะยิงอยู่ข้างบนไง ถ้าผมขับวนไปอีก อาจจะไม่รอด เดี๋ยวเราวนมาจุดอื่นก่อนนะครับ จุดเมื่อกี้มันชนไม่ได้ด้วย เขาอยู่บนบ้าน วนกลับมาขอบคาตูก่อน โซนนี้ยังเงียบอยู่ เปลี่ยนรถก่อนละกัน เมื่อกี้โดนตอดไปผมกลัวรถพังจุงเบย เราต้องรักษารถไว้ได้ถึงช่วงวงสุดท้ายนะครับ เฮ้ย ซ้ายก็ไม่หรอ ใครเคาะมา เสียงปืนอย่างนี้ SVD ป่ะเรา เฮ้ย เบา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 ไอ้น้องติดโล่เหรอลาก่อย
Killing spree!
ยิงพี่ไม่ว่านะ แต่อย่ายิงรถ รถมันยิ่งบางๆอยู่ ตอนนี้วงเริ่มจะเล็กลงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขับเจ้าแจ็คกี้ป่วนรอบวงเลย ผมจะไม่ลงรถอ่ะ ผมขับยันพังอ่ะบอกเลย สีขนาดนี้เป็นผมเห็นใครขับผ่านผมก็ยิงนะ สีนี่แสบตาใช้ได้ นี่เดี๋ยวขับลอดช่อง เงา นี่ ยกซ้ายด้วยเป็นไง เฮ้ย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  อุ้ยชนเข้าไปเต็มๆเลยพังไหมเนี่ย และข้างหน้าอะไรอ่ะ เฮ้ยเล่นอะไรกัน อุ้ย โอ้แจ็คกี้ สวย ข้างบนตัวหนึ่ง ใครเขายิงรถสับพังเลย โอ้กำลังแว้นมันๆ หลังเสาไฟอ่ะหนึ่ง ไอ้ตรงนี้เขาถล่มกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แล้วเราก็ขับรถผ่านมาอีกแล้ว หลังเสาไฟตัวหนึ่งเล็งรอเลย มาแล้ว
Killing spree!
ล่วง ลาก่อยนะ ปักธงโชว์ตึงไปอีกหนึ่งที ไม่รู้ใครเขาเคาะรถสะพังเลย แล้วมันหาไม่ได้แล้วด้วยไง วงเท่านี้ ต้องเดินเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ คนละอารมณ์เลย เมื่อกี้ซิ่งรถอยู่ดีๆ กลายเป็นเดินถนนซะงั้น โดยรวมขับมันดีนะครับ คันนี้ด้วยความที่มันแรงแล้วก็ถึกกว่าเดิม อาจจะทนลูกปืนได้มากกว่าเดิมนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบทนถึกอึดจนใครยิงไม่พังนะฮะ ก็ใครที่ชอบอะไรแว้นๆแง้นๆผมว่าต้องคันนี้เลย ถูกใจแน่นอน เอาล่ะตอนนี้ 6 คนสุดท้าย เฮ้ยมันมีคนวางไอวอลแจ็คกี้บนบ้านด้วยอะ ไอคนที่สายเติมแน่นอน ล่วง หัวลั่นนะบอกเลย ยิงใครแจ็คกี้ สวย จะว่าไปช่วงหลังๆรู้สึกทีมงานเขาเริ่มปรับปรุงโปรเติมเงินแล้วนะ เริ่มจะมีของดีๆใส่เข้าไปนะครับ อย่างวันนี้ก็ได้ skin รถ ก่อนหน้านี้ก็ได้ ice wall แจ็คกี้ใช่ไหมเฮ้ย ใครเคาะอะไร วิ ยิงคมแล้วเนี่ยเรา ยิงเจ็บซะด้วย มันเหลือ4คนแล้วนี่หว่า แปลว่าตอนนี้2คนสุดท้ายนะครับ ลากหัวคมๆลากหัวคมๆเอาปืนแจ็คกี้สกิดหัวมีสะดุ้งกันบ้างอะ ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งไอตัวซ้ายนี่ล่อเป้าผมอยู่แน่เลย เดี๋ยวขอเคลียร์ขวาแป๊บ หยอด RGS ไป วิ ไอซ้ายนี่ก็ไม่เลิกอุ๊ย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  ยิงเจ็บนะไอตัวซ้ายเนี่ยเป็นจะเอาผมตาย พันยาแป๊บ น่าจะตีเดียวกันนะเขายิงไปทางผมอย่างเดียว หยอด RGS ไป สับยิงอุ๊ย ไม่เลิกฮะไอสองตัวนี้ ปืนอะไรเหรอปืนอะไรเหรอ แลกปะล่ะ แลกได้นะแต่แลก2นัดพอ นัดที่3ไม่ไหวเดี๋ยวแตกปืนเขาแรงจัดเลย หยอด RGS ไป หยอด RGS ไป สับยิงสับยิง หยอด RGS ไปหยอด RGS ไปหยอด RGS ไป สับยิงลวงหนึ่ง เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะนอนๆสับยิงแตกหนึ่งอ้าวเหลือตัวเดียว หยอดระเบิดไปหยอดระเบิดไป สับยิง แอบหลังต้นไม้ใช่ไหมไอวอลหมดหรือเปล่าอาการนี้ สับยิงวิยังมีอีกเหรอหยอดระเบิดไปสับยิง สับยิง ลาก่อย แหมบันเทิงดีจริงๆนะครับ skin นี้โดยรวมแล้วก็ดีนะใครที่เติมเงินเป็นประจำอยู่แล้วก็น่าจะได้ skin ไปใช้ฟรีๆนะฮะแต่ถ้าใครที่จะเติมก็ประมาณ90 บาทนะครับ